สวัสดีท่านผู้ชมที่หลงทางมายังช่องของรถบรรทุกออนไลน์บายขวัญชัยนะครับวันนี้ขวัญชัยก็มีรถอีกคันหนึ่งนะครับมานำเสนอนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถที่เห็นอยู่ในคลิปเนี่ยครับเป็นรถรุ่นไหนนะครับเขาเรียกว่ารถอะไรนะครับเหมาะสำหรับลักษณะงานแบบไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับโอเคเดี๋ยวดูที่หัวรถก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับหัวรถรุ่นนี้นะครับเนาะจะใช้คำว่ารถบรรทุกเต็มปากก็ไม่ได้นะครับใช้คำว่ารถกระบะต่อคอกบรรทุกก็แล้วกันนะครับสำหรับหัวรถนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Isuzu Spark นะครับหัวเดี่ยว หนึ่งจุดเก้า นะครับหัวเดี่ยว หนึ่งจุดเก้า คืออะไรหัวเดี่ยว หนึ่งจุดเก้า ก็คือเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับ Isuzu เนี่ยเขาจะมีเครื่องให้เลือกอยู่สองตัวนะครับก็จะมี หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ สามจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยก็คือเครื่องขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับแล้วก็เครื่องขนาด สามพัน ซีซี นั่นเองนะครับแต่ว่าจะเรียกกันโดยติดปากก็คือ หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ สามจุดศูนย์ นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับตามที่ขวัญชัยได้พูดไปนะครับเนาะสำหรับคันนี้นะอ่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นรถหัวกระสือนะครับรถหัวกระสือคืออะไรนะครับรถหัวกระสือคือแบบนี้นะครับสำหรับรถกระบะส่วนใหญ่ที่เราจะเจอกันใช่ไหมครับเขาจะมาพร้อมกับกระบะลักษณะนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสี่ประตูนะครับไม่ว่าจะเป็นแคปหรือว่าแม้แต่ตอนเดียวนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยจะมาเป็นหัวกระสือนะครับหัวกระสือก็คือจะมีมาแค่หัวนะครับแล้วก็ตัวแชสซีเท่านั้นเองนะครับซึ่งคันนี้เนี่ยลูกค้านะครับซื้อและนำไปต่อตัวถังนะครับเป็นกระบะบรรทุกนะครับกระบะบรรทุกลักษณะนี้เลยนะครับความต้องการของทางลูกค้าก็คือนำไปบรรทุกปุ๋ยนั่นเองนะครับนำไปบรรทุกปุ๋ยตามร้านที่ขายเขาเรียกอะไรล่ะขายปุ๋ยนะครับขายเคมีภัณฑ์นะครับตามพื้นที่ของโคราชเนี่ยจะใช้รถลักษณะนี้เนี่ย เยอะมากนะครับเพราะว่า ความอเนกประสงค์ของเขานั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าในกรณีที่เราไปซื้อรถกระบะใช่ไหมครับถ้าเราซื้อรถกระบะเนี่ยแล้วมาต่อกรงบรรทุกลักษณะนี้นะครับหนึ่งแหละเรื่องของราคานะครับเขาจะไม่สูงเหมือนกับรถบรรทุกแท้ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสี่ล้อจัมโบ้หรือว่าจะเป็นรถหกล้อนะครับตัวนั้นเนี่ยราคาเขาเนี่ยจะสูงกว่ารถกระบะลักษณะนี้นะครับรวมไปถึงความสามารถของผู้ขับขี่นะครับจากเดิมที่เราเคยขับรถกระบะอยู่แล้วขับรถเก๋งอยู่แล้วนะครับแล้วอยู่มาวันหนึ่งเราจะต้องมาขับรถบรรทุกเนี่ยถ้าในกรณีที่เราขับรถกระบะแล้วต่อคอกลักษณะนี้นะ มันก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เยอะนะครับถ้าเทียบกันในกรณีที่เราลงจากรถกระบะแล้วไปขับรถบรรทุกเนี่ยความแตกต่างจะเกิดขึ้นนะครับบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่เหมือนกันเลยก็ต้องเรียนตามตรงครับว่ารถกระบะรถเก๋งกับรถบรรทุกนะมันขับไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นข้อข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าหากถามว่าสเปคลักษณะนี้นะครับนำไปวิ่งงานวิ่งปุ๋ยวิ่งข้าว ข้าวกระสอบ ขนาดห้าสิบกิโลเนี่ยถามว่าพิกัดการรับน้ำหนักพิกัดการบรรทุกเนี่ยสามารถที่จะบรรทุกได้ประมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้ขวัญชัยตอบแบบกว้างๆก็แล้วกันเนาะอันนี้ขวัญชัยจะไม่เทียบกับรถบรรทุกนะที่เป็นรถหกล้อพวกนั้นคือเขาเกิดมาเพื่อที่จะบรรทุกนะเนาะอันนี้เราก็ต้องเข้าใจนะครับแต่ถ้าในกรณีที่เราเอา ตัวหัวเดี่ยวแบบนี้นะครับมาทำการบรรทุกนะครับส่วนหนึ่งเลยนะครับมันจะขึ้นอยู่กับในเรื่องของการทำช่วงล่างนะครับซึ่งคันนี้เนี่ย ไม่ได้มีการทำช่วงล่างมานะครับก็จะใช้เป็นกระทะล้อเดิมนะครับแหนบเดิมเพลาเดิมนะครับถ้าเป็นสเปคพื้นฐานแบบนี้ ขวัญชัยให้ไม่เกินสองตันแล้วกันนะครับใช้คำว่าไม่เกินสองตันเพราะว่าถ้าเกินจากถ้าเกินจากสองตันเนี่ยเรื่องของอ่าช่วงล่างเนี่ยจะเริ่มไม่ไหวแล้วแต่ถ้าในกรณีที่เราต้องการที่จะบรรทุกอ่าสี่ตันห้าตันเนี่ยแน่นอนครับว่า กระทะผ่าต้องมานะครับยางบรรทุกต้องมานะครับเสริมแหนบเพลาลอยทุกอย่างต้องมาให้หมดนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะระบุหรือว่าคุยกับทางที่ปรึกษาการขายที่เขามีความชำนาญในเรื่องของการทำช่วงล่างในเรื่องของการต่อกระบะนะครับเพราะว่าตรงนี้บอกเลยครับว่า ทำให้จบตั้งแต่ศูนย์ดีที่สุดนะครับดีกว่าที่เราจะไปลองใช้งานแล้วก็ลองทำเองมันอาจจะไม่จบอย่างที่เราคิดก็ได้นะครับเดี๋ยวไปดูกระบะใกล้ๆกันหน่อยก็แล้วกันนะครับว่าลักษณะจะเป็นประมาณไหนนะครับก็ความยาวนะขวัญชัยว่าจะอยู่ที่ประมาณ สามเมตรโดยประมาณนะครับเพราะว่ามีการต่อแชสซีนะครับดูตรงนี้นะครับ แชสซีแท้ๆของรถเนี่ย ความยาวจะอยู่เท่านี้นะครับเห็นไหมครับเขาจะมีการวางแชสซีเทียมนะครับวางแชสซีเทียม เป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบนี้เลยถามว่ารถกระบะคันนี้เนี่ยมีความพิเศษอย่างไรคือเป็นแบบนี้ครับเนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยต้องการพื้นที่ในการบรรทุกใช่ไหมล่ะครับถ้าในกรณีที่เราเอาเจ้าตัวหัวเดี่ยวที่มีกระบะหลังมาด้วยเนี่ยครับแน่นอนครับว่าจุดที่มันจะเพิ่มเข้ามาแล้วก็เสียพื้นที่ คือการตีโป่งเจ้าตัวซุ้มล้อใช่ไหมล่ะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ย เขาทำมาเป็นพื้นเรียบแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ พอเรามีพื้นเรียบแบบนี้ใช่ไหมครับการวางการเรียงสินค้าของเราไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นข้าวเนี่ยมันก็สามารถที่จะเรียงได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องเสียพื้นที่ในในตัวตีโป่งซุ้มล้อนั่นเองนะครับเดี๋ยวพาไปก้มดูนะว่าเขาเขาวางยังไงนะครับ ท่านผู้ชมดูเจ้าตัวแชสซีนะแชสซีเนี่ยถ้าเป็นรถกระบะนะเขาจะมันจะมาเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ มันจะมีจุดโค้งจุดเว้านะครับมันจะมีจุดโค้งจุดเว้าซึ่งจะไม่เหมือนกับรถบรรทุกนะครับรถบรรทุกเนี่ยแชสซีเนี่ยมันจะเท่ากันทั้งหมดนะครับมันทำให้สามารถที่จะต่อเป็นพื้นเรียบได้นะครับ แต่ดูตรงนี้นะครับเขาใช้วิธีนะครับยกเจ้าตัวแชสซีเทียมนะครับขึ้นไปเห็นไหมครับอันเนี้ยคือแชสซีของรถใช่ไหมครับอันเนี้ยมีการยกขึ้นไป แล้วก็วางแชสซีเทียมลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับ วางแชสซีเทียมลักษณะนี้เพื่อที่จะให้พื้นที่เนี่ยครับมันเรียบนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นทริคในการทำของอู่ต่อกระบะนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับรถรุ่นนี้เนาะถ้าใครสนใจนะครับในเรื่องของอ่ารถบรรทุกนะครับหรือแม้แต่รถกระบะที่จะต้องนำไปใช้งานลักษณะการบรรทุกลักษณะนี้นะครับแล้วไม่รู้ว่าจะไปติดต่อที่ไหนสอบถามกับใครนะครับก็ฝากช่องทางของรถบรรทุกออนไลน์บายขวัญชัยนะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางแล้วกันนะครับในการติดต่อในการสื่อสารนะครับที่ผมอยากได้รถสเปคแบบนี้นะครับ บรรทุกประมาณนี้นะครับบ้านอยู่ที่นี่ลักษณะงานเป็นแบบนี้นะครับเราใช้รถสเปคไหนดีนะครับลองมาคุยกันดูนะครับตามเบอร์โทรของขวัญชัยนะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด สอง หนึ่งนะครับรถบรรทุกออนไลน์บายขวัญชัยวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ